สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนการล้างจมูกเฉพาะเด็กที่เป็นหอบหืดหรือภูมิแพ้นะคะ <coughs> อย่างแรกเราต้องดูดดูดขึ้นเฉพาะสิบห้าประมาณนี้นะครับ หรือจะเอาเต็มหลอดหลอดด้วยก็ได้ แต่แต่ถ้าแต่ถ้าอยากอยากให้ฉีดฉีดเต็มแบบนี้จริงๆต้องต้องลองน้อยๆค่อยค่อยๆมาแบบนี้นะคะ
ค่อยๆเพิ่มทีละเลเวล เริ่มได้ครับ ค่อยๆฉีดนะครับ ไม่ต้องเร็วมาก น้องจะได้ไม่สำลัก เก่งมากครับ เอาให้หมดครับ สุดยอดเลย อ่า ผ้าเช็ดครับ ว้าว เป็นไงบ้างครับ รู้สึก
สบายดี
เอ๊ะ ขอบคุณครับ
ฮะ เป็นไงไม่ยากเลย
ขอบคุณครับ